นางเอกสาวหน้าใสหัวใจสีเขียวครับคุณอาย กมลเนตรนะครับแม้ว่าเธอจะมีงานที่ต้องรับผิดชอบในวงการมากมายครับแต่ถ้าเกิดมีเวลาว่างเมื่อไหร่นะครับเธอก็จะเก็บกระเป๋าหนีกรุงเข้าป่าทันทีโดยเจ้าตัวเปิดใจและเออขอนะครับโดยเจ้าตัวนะครับเปิดใจนะครับว่าชอบเวลานะครับที่ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับเพราะว่ารู้สึกทำให้ใจฟูครับรู้สึกเหมือนเปิดโลกมีอะไรอีกเยอะแยะครับที่ตัวเรายังไม่รู้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นด้วยครับ
คือจริงๆเราว่ามันเป็น moment ที่เราเองได้รับความสุขกับเวลาที่เราอยู่กับเขาตรงนั้นดีกว่าค่ะเออก็เลยก็เลยชอบที่เวลาอยู่กับต้นไม้อยู่กับป่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันอากาศดีมัน fulfill เติมใจเรามากแล้วก็แบบเวลาเราไปเที่ยวป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไปกับคนที่เขามีความรู้แล้วเขาก็คือแบบเป็นชาวบ้านในชุมชนด้วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรมาแลกเปลี่ยน ซึ่งเรารู้สึกว่าโลกมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราเองยังไม่รู้อ่ะแบบชาวบ้านมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะที่เขาแบบสามารถสอนคนเมืองอย่างเราได้อ่ะเราเข้าไปอยู่กับธรรมชาติไป connect กับธรรมชาติเออไปใช้ชีวิตแบบ ความการกินการอยู่การอะไรอย่างเงี้ยเออแบบบางทีเราเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ในเมืองเนอะเออแบบเรามี part ในการทำงานในการมีชีวิตอยู่ในเมืองมันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่แบบเวลาไปเที่ยวมันก็คืออีกแบบนึง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ